ก้าวหนึ่งครั้งเป็นการกดแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการปิด คุณใช้อะไรอัดอ่ะก็แล้วแต่ที่คุณใช้นั่น
กูใช้อะไรวะ OB มันอ่านว่าอะไรวะ OBS อะ อะไรวะเนี่ย
ก็ถูกแล้วฮะ
มันไม่หยุดอ่านให้อ่ะ
ผมติดโควิดอะไรเนี่ย
มันติดโควิด
ติดโควิด
มันถือว่า
ฮะ
ใครมันมีคนพิมพ์
ใครติดโควิด
เนี่ยมัน
มีคนชื่อจีโน่เอ็กดีด้วยว่ะไอ้เหี้ยมันคล้ายกันจิ๋วาย
เนี่ยมันก็ไม่อยู่บันทึกให้อ่ะ
มันจะมีปุ่มหยุดมันจะมีปุ่มเปิดคลิปครับแล้วก็มีปุ่มอัดคลิปเป็นปุ่มเดียวกันครับ
อ๋อคือกูไม่รู้อ่ะง่าย
ครับ
ครับผม
ทำไมมันทำไม่ได้อ่ะ อะไรวะ
อันนี้กูขอเก็บยาวๆเลย อืม
ผมขอใช้ไม้เพลิงนิดหนึ่งนะเพื่อความสวยงาม
เราช่างเถอะ กวดที่นี่แหละโอเค
ครับผม
มาเราจะมาเปิดคลิปกันมา
เอ๊ะ
เอามึงพูดเปิดคลิป
คุณผม ดิโน่มันมานี่มานี่
ไอสัตว์ไม่ฟังกูเลย
ครับผม
มานี่ มึงเห็นต้นไม้ตรงนั้นไหมซ้ายสุดอะ
นี่มึง
ทำไมมัน
ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยว
ศิลปะ
อะไร
มันเบี้ยวต้นไม้อย่างไอติม
เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย ทำไมทำไมเรื่อง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครมันไปแท้วะ
เนี่ยกูอ่านมาประมาณ1 นาทีเนี่ยกูไม่ได้เปิดคลิปกูยังไม่เปิดคลิปจริง
แล้วแต่คุณเลยนะ
เปิดคลิปยังไงอ่ะ
เรื่องของ
ก็สวัสดีครับผม
เรื่องของกูแล้ว
สอนกูพูดเปิดคลิปหน่อยดิ
ฝันไปเถอะครับ
อะไรวะ เนี่ยแล้วพวกมึงเงียบไปอย่างนั้นน่ะเนี่ย
อ๋อ
อะไร
ก็คุณจะเงียบว่ะไอ้
ก็
อะไรวะเนี่ย นี่มันคืออะไรโอ้ยกูทุบที่อะไรไปเมื่อกี้ มึง
มึงทุบดอกไม้เอาใบไม้มึงทุบอะไรเมื่อกี้
อ๋อกูทุบท็อตเนี่ยว่ะ
อ๋อแล้วแต่ครับท็อตไม่
เดี๋ยวกดอ๋อกด
เติมให้ด้วย
จริงเดี๋ยวละ ไอ้เหี้ยมันสมองกูเบลออยู่เนี่ยอ๋อ
ผมว่า กูเริ่มรำคาญในตรงกลางแล้วตอนนี้ผมกูเริ่มรำคาญให้บูชา
แล้วใครมาทำประตูตรงนี้
ประตูอะไร
แล้วผมเองเดี๋ยวผมนี่ไง
ครับครับ มาทำเป็นห้องเหรอครับ
เออเดี๋ยวกูลืมพูดเปิดคลิปเนี่ย
นี่ผมจะทำนี้
ไม่ต้องเปิดเลยวะ
อะไรนี่ไง
เนี่ยคือกู ควรอัดตั้งแต่ประมาณตั้งแต่เริ่มสกายบ็อกมาเลยเนี่ยนี่คือกูอัดมาครึ่งทางแล้วเนี่ย
มา แล้วอย่างนั้นกูก็ได้หินเพิ่มสองอัน
เนี่ยมึงยังไม่เปิดเลยเนี่ย
อ๋ อ แรกนะแรกแรกตายแรกตายแรก ตายแรกถึง
ตอนแรก แรกหิน ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบไปทะลุกันอย่างนั้น
เนี่ยตอนแรกพวกผมว่าเปลืองไม้มากนี่คืออะไรเนี่ย
อ่า อะไรของคุณ
อ๋อ อะไรคุณผมทำเพื่อความชอบคุณอะไรคุณเนี่ย
มึงวางเสียงของ
ผมไปปล้นใบไม้ตรงนู้นเนี่ย อะไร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  ไปไกลแล้วมึงอะ อะไรประโยชน์
กูมีประโยชน์กูมีค่า
ไอ้พวกปรสิตของเกาะเอ้ย
มึงเรียกซะแบบ เนี่ยมึงต้องเข้าใจนะกูไม่ได้จับ Minecraft PC มาเกือบ2 ปี
ผมไม่ได้จับมันนานแล้วครับพี่
ผมก็ไม่ได้จับมันนานเหมือนกันนะครับ
ถ้าโยงไปชวนผมก็ไม่ได้เล่นหรอก
คือตอนที่กูจับอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าปุ่มอะไรอยู่แล้วด้วยไงแล้วตอนมานี้กูแบบงงๆปุ่ม
ไม่มึงไม่รู้เรื่องของมึงยังหา เลยครั้งๆที่มันอยู่ตัวระดับบีเนี่ย
<laughs> กูก็ไม่รู้เลยอัดคลิปทำไมนะอย่าอัด คือช่องกูก็ไม่
พัง ไม่นะ
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยเต็มเต็มอีกสองอันแล้วว่ะ
ดูไปดูมา ดูไปดูมามันสวยกว่านะเนี่ยมันสวยจังวะ
สวยจังวะเออ
แล้วมันทำไมเนี่ยประตูของกูมันบั๊ก
เด็กนี่หว่า
เทคนิคพี่เอกมามั่วๆแล้ว
บั๊กแล้ว
วางมั่วแล้วแม่งสวยเอง
ก็สวยเอง
เทคนิคขั้นยอดที่ทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับผม วางแม่งไว้งั้นเดี๋ยวก็เบื่อ
งั้นผมใช้ไม้เปลืองได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับในกล่องแม่งมีเยอะครับเอาตามสบายเลยครับ
กูใช้ไม้เปลืองได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับมึงอะอะไรประโยชน์มึงอะคนหุบปากไป
โอ้โห ทำไมใจร้าย
แล้วไปทำหน้าที่ตัดของมึงเลยตัวนี้เนี่ย
ใจร้ายมาก
ตัดก็ไม่ตัดแต่ทำอย่างนี้
คือใจร้ายมากอ่ะ
มันเป็นปกติอะ
เฮียกูจัดการไม้นิดนึงนะไม้กูตก
นี่
โอ้ยเฮีย
นั่นแน่ เจ็ดแค่
เป็นไง
เนี่ยไม้กูตกแล้วเนี่ยต้องเก็บการไม้
แล้วแต่นะครับเรื่องของคุณครับผมไม่เกี่ยว
โอเคของกู
อืมอมที่ขุดกูพังไปดีกว่า โอ้เหล็ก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 ก็มีอยู่ เยอะเลย
เดี๋ยวนะ มีความคิด
ครับผม
ในการที่จะใช้ไม้อย่างเปลือง
ไอ้กู
อื
ไอ้ไม่
ม
โอ้ยไม่อีไม่เวน มาต่อถึงไหนแล้ววะ
อะไรมันทำอะไรด้านในวะเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
เปลี่ยนบันไดอ่ะเปลี่ยนบันไดเป็นด้านในอ่ะ
เสียไม่ไม่ไม่เอาหินเนี่ยเหรอ
อ๋อ
ป้ายไปไหนแล้วกูต้องการป้าย
ป้ายดิโน่ดิโน่ดิโน่เนี่ย มันเห็นตรงนี้ไหม
เดี๋ยวกูคราฟเองก็ได้
เห็นตรงนี้ เห็นไหมนั่นแหละสิ่งที่มันตามมาแหละ
เห็นเห็น
อะไรพวกมึงทำที่อะไรกันนะ
นั่นแหละ
ไม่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 
ผมว่า ผมจะตกแต่งบ้านครับคุณอะไรคุณ
ผม ตกแต่งว่า
โอ้โอ้ยตกแต่งอย่างสวย เอากูเฮ้ยทำไมกู
คุณคิดว่าใครตกแต่งอ่ะฮะ
เฮ้ยมึงกูเปิดประตูไม่ได้เนี่ยมึงดู
มันไม่ใช่ฝีมือของคุณครับต้องเข้าใจ
เฮ้ยอะไรเนี่ยบั๊กเนี่ยเฮ้ยมึงกูบั๊กอ่ะ
อืม
กูเข้าประตูไม่ได้
อะไรของคุณ
มึงมาดูกูเข้าประตูไม่ได้ กูเข้าไม่ได้
อะไรของคุณ
กูเข้าเอ้ยกูเข้าแล้วกูเข้าแล้วเออเข้าได้
อะไรของมึง
อะไรผมว่าไม่ใช่บังหรอก ผมว่าไม่ใช่บังหรอก
โง่
อันนี้บั๊กจริงอันนี้บั๊กจริงบั๊กจริง คือมันแบบมันติดเลยอ่ะมันเข้าไม่ได้ มุมมอง
ลองเช็คเลเวลไหมตอนนี้เลเวลอะไร ลองเช็คไหม
เรื่องสองอยู่เหมือนเดิมว่ะ
กูควรปิดคลิปแล้ว
มันต้องมีความสั่งแต่ละสิ่ง นี่เวลห้าแล้วเวลห้า
เรื่องว่ามึงทำอะไรวะเมื่อกี้
กูก็ไม่แต่ละวิธีอ่ะคือมันไม่ได้อัพแบบ
ไอ้เหี้ยกูใช้ไม้เปลืองมาก
เรียลไทม์นะต้องใส่คำสั่งอีกครั้งหนึ่งถึงมันจะอัพครั้งหนึ่ง
คือกูต้องถ้าจะทำอีกคือกูต้องกดพิมพ์อะไรของ
ใช่ใช่มันต้องพิมพ์ is level อ่ะ ก็คำเดิมคำเดิมอ่ะ
ไอ้เรื่องนี้
แล้วมันจะอัพขึ้น
อืม
อืม
หกเข้ามาของมึงขึ้นเลย ก็15 point ถึงขึ้นเลเวลหก
โอ้ยชิบหาย
อ๋อมึงทำงานตัดไม้ใช่ไหมพวก
ใช่
<laughs> ไม่แปลกเลย
ถ้ากูตัดไม้
นี่
เร็วกูจะลดลง
แล้วก็นี่ นี่
เอาเป็นว่าแค่นี้พอก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
งั้นกู เก็บนี้มา
กูเข้าไม่ได้แล้วเอากูเข้าได้แล้วไอ้เหี้ยประตูเวน
โอ้โหมืออะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ไปนะ
ไม่ได้มึง อีประตูเวน โอ้ยประตูมัน
โอ้ย
มึง
บักบ่อย
โง่เองนะ
ทุบประตูทำใหม่ มึงบักบ่อยมาก
เปิดอย่างนี้ให้เลยอ่ะ
กูเอากูเข้าได้ง่ายๆอะไรของ
นี่ประตูเนี่ยกูเข้าไม่ได้มึงดูนี่นี่ประตูนี่เปิดไม่ได้
เดินเดินหน้าดิเดินหน้าดิ
นี่กูเปิดไม่ได้นี่เอามึงดูนี่ เข้าได้แต่มันก็เข้าไม่ได้เนี่ยมึงดูเนี่ยติดบั๊กเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยมึงดูเนี่ยมึงดูเห็นไหมอันเนี้ย
มึงไปเปลี่ยนเวอร์ชันสิครับ
เข้าไม่ได้
ไปกลับมึงไปกลับไปเปลี่ยนรสชาติหน่อย
ไปเปลี่ยนเวอร์ชันสิครับ
นี่กูเข้าไม่ได้
ไปเปลี่ยนเวอร์ชันสิครับ
กูค่อยเปลี่ยนเลยน่าผีมากเลยเนี่ย
ดินดิน
ติดดำดินอีก
ไม่ดิน
What are you doing?
กูน่าจะโดดลงตามแล้วเนี่ย
กูอยากปีนมันได้มากเลย
นี่คือตอนนี้มันมีภารกิจหนึ่งนะในสกาบอก
โอ้ย
แล้วมันจะได้ดินห้าอันด้วย
ธุรกิจอะไรนะ
ภารกิจมันจะเป็น pumpkin seed 64อัน melon seed 64อันแล้วก็ wheat
อะไรนะ
เป็นข้าว64อัน
โอ
ไม่ต้องทำขี้เกียจ
้
มึงเงียบไปเลยชาวนา
ชาวนาด้วยนะ เดี๋ยวกูใส่ผิดกล่อง
มึงไม่ควรได้เงิน5,000ไม่ทำอะไรเลย
ใจเย็นใจเย็น เนี่ยมึงเห็นป้ายที่กูเขียนไหมด้านบน อีตรง
มึงก็ลงทุนนะ
มึงเห็นไหม
เฮ้ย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 โน่มึงขึ้นมาดูเลยเดี๋ยวนี้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ด่วนเลยด่วนเลยมึงดูด้านขวา
ไม่
เผาเอาป้ายนั้นไปเผาทิ้ง
จะไปเผาทิ้ง
เอาป้ายไปเผาทิ้งลาวาลาวา
โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยไม่ไม่
เออโดน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น้ใจเย็น
ไม่ไม่โอ แล้วกูติดตรงนี้นะ
ใจเย็น ใจเย็น
ทำไอเอสทำไอเอสทำไอเอสเลย
เอาอีวะไปแล้ว
เฮ้ยมันไม่มีใครเห็นอะไรเลยว่ะ
กูอัดคลิปกี่นาทีแล้วกูลืมเนี่ย
เห็นอะไร
เนี่ย
อยู่ไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ ข้างๆอ่ะ
นี่ประตู
มันมีแต่คนโง่แล้วที่ไม่เห็นอ่ะ
เข้าไม่ได้ กูเกลียดประตูตรงเนี้ยกูทุบได้ไหมนี่
เดี๋ยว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  เปิดปิดเปิดปิดทำไม
กูเข้าไม่ได้กูออกไม่ได้มึงเข้าใจ กูต้องการอะไร
เข้าใจฮะ
นี่กว้างขึ้นเยอะเลย
เอาจริงนะกูเดินเล่นมาประมาณ 2-3 ชั่วโมง
เพิ่งรู้ตัวเหรอ
มึงไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เพิ่งรู้ตัวแล้วไง
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
ไม่
อืมพิมพ์ไม่ทัน
อย่างนั้นกูก็ได้หินกลับมาหนึ่งอ่ะ
เอ้ยไปติดตามช่องกูด้วยนะ
อ่าคุ้ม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 อยู่
90 คนแล้วนะ ตกลงไปที่อยากให้มึงตกมากเลย
ไม่วันครับ มันไม่วันเป็นไปได้ครับผม
ขอให้มันตกไปสักทีดิขาทุ
ไม่คนที่สาธุว่าให้มึงมากกว่า
คุณ ตัวหนึ่งนะ ผมอยากอัปเกรดด้านล่างมากเลย
อัปเกรดห้องนี้เหรอครับ
ผมอยากอัปเกรดนะเนี่ย
อัพเสร็จ
เก็บ item
ใช่ครับมันดูยังไงไม่รู้ว่ามันดูเล็กติดแคบๆคืรับ
ค อมันดูแบบ นั่นมากเลยต้องอัปเกรดแล้ว
เดี๋ยวผมขยายพื้นที่ก่อน
มึงเงียบไปเลยครับไอ้คนไม่เกี่ยวอ่ะ
ผมขอใช้ก้อนตังหนึ่งก้อนนะครับหนึ่งก้อนตังเต็ม
กูว่ากูควรปิดคลิปได้
ครึ่งครึ่งก้อนพอแล้วกัน
แม่งเหี้ยกว่ากูปิดแล้วนะ คลิปกูเนี่ยหยาบเยอะเหลือเกิน ปิดยังไงนิดนึง เปิดอะไรวะ S S อะไรนะ
คุณจะเปิดสิ
S
คุณจะเปิดคุณจะอัดคุณอะไรแต่คุณก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีนะคุณเปลี่ยนไม่ได้หรอก
S โอเค โอเค S1 แล้วก็ อะไรวะ อ๋อนี่
คุณมัน useless อ่ะ